โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ZRP channel กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเอาชีวิตรอด Minecraft Bedrock Edition Version 1.17.0 กันเย้ตบมือตบมือตบมือ สำหรับการเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะผมก็ว่าอยากทำมานานแล้วนะ ถ้าใครอยากเล่น Minecraft เวอร์ชัน1.17.0 เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะผมโหลดฟรีก็สามารถไปโหลดกันได้นะครับผมโอเคเราจะตั้งชื่อนะครับผม ตั้งชื่อ seed ผมขอไม่ใส่แล้วกันนะโอเค กดสร้างโลกโอเคก็รอสร้างโลกรอ generate map สักครู่หนึ่งนะครับโอเคก็ทำการโหลดแบบมาแล้วนะครับผม เราเกิดในบนต้นไม้นะ โอเค บริเวณรอบๆก็ถือว่าบอกเลยนะว่าเหมาะสมกับการเอาชีวิตรอดอยู่พอสมควรเลยนะครับผมโอเคเราลงไปก่อนเนาะ โอ้โคตรเจ็บเลยนะโอเคเรามาตัดไม้กันก่อนนะครับผมก่อนมันจะมืดนะครับผม ปราบได้ไม้ชิ้นแรกแล้วครับอุ้ยโอ้โหเผลอวางกลับโอ้โหผมนี่แบบว่าโอ้ไม่ไหวเลย โอเคตัดเสร็จแล้วนะครับผมแล้วเราก็ทำเป็น กล่องครับ โต๊ะครับทำโต๊ะครับ โอเค เยี่ยมยอด เดี๋ยวทำไมผมกดไม่ไปวะ โอเคไปแล้ว แล้วเราก็ทำขวานนะครับตัดต่อไปเรื่อยๆ อ๋อ ผมเอาสติ๊กตีไม่ได้เอาขวานตีไม่น่าทำไมมันช้าแปลกๆคืนแรกเราจะอยู่ในไหนกันก่อนดีเนาะ ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วเราก็ทำเป็นอุปกรณ์ หินนะครับผมไม่ใช่ที่ขุดหินอุปกรณ์หินได้ไงล่ะเรายังไม่มีหินเลยสักก้อนเดียว เดี๋ยวเราไปขุดหินก่อนแถวนี้มีถ้ำไหมครับ ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีนะ มีแต่ทุ่งลาเวนเดอร์ นะ มีไหมไม่มีเนาะ ก็ไม่ใช่หินตรงนู้นแหละตรงนู้นมันก็ไกลอ่ะ แต่เราก็จะไปขุด แต่ ตรงนี้มีไหม monster น่าจะยังไม่เกิดหรอกนะครับผมก็จะ ขึ้นไป เอาแค่3ก้อนพอ ตรงนี้มันก็มีหินที่ผมขุดนี่ ทำไมผมไม่ขุดตรงนี้วะ เอ้ย มีถ่านด้วยครับผม คืนแรกๆเราก็ต้องการถ่านอยู่เหมือนกันนะ เพื่อไว้ทำทอช ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษเลยนะ เหมาะกับการเอาชีวิตรอดอย่างมาก ขุดไปเรื่อยๆครับ โอเค แค่นี้คงจะพอแล้วเนาะ โอเค เราก็ทำอุปกรณ์หิน เฮ้ย ผมทำผิด แม่ครับผิดจนได้ แม่ครับผิดครับพี่น้อง โอเค โอเค ผมได้อุปกรณ์หินเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาตัดไม้กันต่อ ก่อนที่มันจะมืด แล้วเราก็ต้องมีขนแกะนะครับผม อย่างน้อยสามขนนะครับผม เพื่อให้เราทำเตียงได้ เราจะได้ไม่โดน monster ฆ่าตาย ก่อนอื่นเราไปหาแกะครับผม ระหว่างนี้เราก็เจอวัวด้วยเนาะ แต่แกะมันจะมีเปล่าวะ มีแกะให้ฆ่าเปล่าครับ ไม่ทราบ เหมือนอยู่ตรงทุ่งลาเวนเดอร์เลยเนาะ <laughs> มีแกะไหม แกะ ออกมา แม่ ไม่มีเลยครับผม เดี๋ยวแกะไม่มีแล้วผมจะทำเตียงยังไงอะครับผม แกะไม่มีจะทำเตียงยังไง โอ้ นี่กระต่ายใช่ไหมกระต่าย กระต่าย ตรงนี้ก็เป็นถ้ำไม่กล้าเข้า เฮ้ย มีแร่ทองแดงด้วยอ่ะ น่าจะไม่มี monster หรอกมั้ง ไม่รู้ใช่มันใช่แร่ทองแดงหรือเปล่า แต่เราขุดไปก่อนนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ผมไม่เคยเล่น Minecraft เวอร์ชันใหม่ๆ เวอร์ชันใหม่ๆผมไม่เล่นเลยนะ ผมเล่นล่าสุดเมื่อ Minecraft 1.7.9 เองอ่ะ เก่ามาก เก่ามากๆ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดอีกเลย แต่มันกระตุก มันไม่มีแกะเลยอ่ะ โอ้โห ตรงนี้ถ่านเยอะ ถ่านเยอะ ขุดมาก่อน เฮ้ย ทำไมขุดไม่แตกวะ โอเค แตกแล้ว ผมวิ่งเยอะไปหน่อยหิวเลยนะ ลืมเปิดเสียงเกมอีก ถ้ามีคนถามว่าทำไมปุ่มบังคับของผมมันใหญ่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแล้วกันนะ เพราะว่าปุ่มบังคับเนี่ยมันมีวิธีการปรับอยู่นะครับผม กดไม่โดน ขุดแค่นี้พอแหละ เฮ้ยเดี๋ยวจะมืดแล้วเหรอ เดี๋ยวคุณจะไม่ให้ผมทำอะไรเลยใช่ไหม เราขุดถ่านมาก่อนครับผม แค่นี้พอก่อน เราต้องหา cobblestone พูดไม่ชัด เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่าช่างมันเถอะ เราต้องหาอย่างน้อย8ก้อน 7 แล้วก็ 8 โอเค คือว่าผมไม่มี cobblestone เลยไม่ใช่ ไม่มีบ้านเลยพูดผิด เรายังไม่มีบ้านเลย ถ้างั้นขออาศัยอยู่ในถ้ำก่อนแล้วกันนะ อาศัยอยู่ในถ้ำที่ผมขุดเมื่อกี้นี้ อยู่ไหนวะ ไม่ทราบ อยู่นี่นะ ใช่ป่าวะ ใช่ ไม่รู้อ่ะ แต่เราต้องทำ crafting table ไม้แปรรูปเยอะๆ crafting table crafting table โต๊ะครับ แล้วก็ ครับ เป็นเตาปิ้ง เตาเผา เร็วๆ มันจะมืดแล้ว เดี๋ยว monster เกิดก่อนหรอก รีบทำครับ รีบทำก่อนมันจะสายไปกว่านี้ เอ้ย ผมมีถ่านแล้วนี่ ครับมาเยอะๆครับ แล้วก็ทำเกาะกันบังก่อน แล้วก็ตรงนี้ด้วย เอาหิน เอาไม่หิน เอาไอ้ดินกบก่อน โอเค ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาชีวิตรอดคืนแรกนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ยังไม่มีบ้านเลยดูผมทำอะไรก็ไม่รู้ในกระต๊อบห่วยๆเล็กๆนะ บอกเลยนะว่าโคตรสุดจะไม่ perfect นะ โอเค ผมไม่แตกด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมตรวจดูรอยรั่วมีไหม ไม่มีรอยรั่วนะครับผม โอเค ถือว่าเฉียบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันครับ